ขณะเดียวกันคุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงคุณทิมพิธานะคะนักข่าวก็ต้องไปถามละค่ะว่าสรุปแล้วนะคะการตัดสินใจของก้าวไกลจะเลือกตำแหน่งไหน
อืม
ผู้นำฝ่ายค้านหรือว่ารองประธานสภาคนที่1สำหรับหมออ๋องปฏิพัฒน์นะคะเรื่องนี้เองนะคะหลังจากมีหลายกระแสวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าก้าวไกลจะเล่นเกมการเมืองแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
โดยที่จะเอาทั้งสองตำแหน่งค่ะซึ่งพอไปถามคุณทิมพิธานะคะเจ้าตัวก็บอกว่าอย่ามองแบบนั้นยืนยันว่าก้าวไกลเองไม่ได้เล่นเกมการเมืองแล้วก็กรณีของอาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะออกมาวิเคราะห์ว่านี่เลยมันเป็นเกมของพรรคก้าวไกลเป็นเกมที่เหมือน เซียนเหยียบเมฆค่ะคุณพิธาก็ชี้แจงอีกว่ามันไม่ได้เป็นเกมการเมืองผมเองก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่สสได้แล้วก็ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านได้ย้ำว่าไม่ได้ยึดติดกับตัวเองถ้าบริบทการเมืองเป็นขนาดนี้ก็ต้องมีฝ่ายค้านที่เข้มแข็งการที่ฝ่ายค้านจะเข้มแข็งได้ก็ต้องมีผู้นำก่อนจึงต้องเอาส่วนรวมมาก่อนส่วนตัวจึงจำเป็นต้องลาออกนะคะและที่ลาออกเมื่อวานนี้ก็เพราะว่าในวันที่ 23 กันยายนจะมีการประชุมกรรมการบริหารพรรคถ้าลาออกช้าจะทำให้เตรียมกระบวนการไม่ทันเพื่อที่จะหาสสคนที่ยังอยู่ในสภาสามารถปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้เพื่อความเข้มแข็งของฝ่ายค้านในเชิงมหภาคและก็จุลภาคเพื่อให้ระบบเดินหน้าต่อไปได้ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าคุณปฏิพัฒน์รองประธานสภาคนที่1จะย้ายไปอยู่พรรคเป็นธรรมและพรรคเพื่อไทยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่านั่นแหละเอาแล้วก้าวไกลเป็นการฝากเลี้ยงไว้กับพรรคเป็นธรรมคุณพิธาบอกว่ายืนยันตามที่คุณปฏิพัฒน์เองได้ออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ตอนนี้มีงานหลายเรื่องเกี่ยวกับรัฐสภาเช่นสิ่งแวดล้อมความโปร่งใสเทคโนโลยีก็ยังทำค้างอยู่ประกอบกับจะมีการปรึกษากับทางพรรคจึงต้องรอคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะคะคุณอ๋องปฏิพัฒน์จึงจะตัดสินใจว่าจะยังไงต่อไป
ครับ
ถามต่อกรณีที่ไปร่วมงานเสวนาของกกต.เมื่อวานนี้เช่นเดียวกันค่ะซึ่งบนเวทีนะคะมีการสอบถามกับเลขาธิการกกต.ถึงกรณีคดีหุ้นสื่อของตัวเองไหมคุณพิธาบอกว่าไม่มีเราต้องรักษาความเป็นกลางของกกต.เราต้องเคารพต่อเวทีสิ่งที่พูดไปก็คือการทำให้ระบบนิเวศการเมืองไทยเกิดง่ายอยู่ได้ตายยากยุบยากเพราะพรรคก้าวไกลพึ่งกกต.เยอะมากเช่นในเรื่องของงบกองทุนพัฒนาการเมืองและการรับเงินบริจาคผ่านภาษีของพี่น้องประชาชนส่วนกรณีตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภามีความสำคัญกับก้าวไกลยังไงนะคะประเด็นนี้คุณพิธาบอกว่าไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งแต่เกี่ยวกับระบบจุลภาคและมหภาคเพราะถ้าบริบทการเมืองเป็นแบบนี้รัฐบาลข้ามขั้วแบบนี้ถ้าฝ่ายค้านยังอ่อนแออยู่เกรงว่าจะเป็นหน้าที่ของสื่อมวลชนที่ต้องคอยตรวจสอบรัฐบาลแทนเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านจึงมีความสำคัญไม่ได้สำคัญกับก้าวไกลหรือว่าตัวเองระบบรัฐสภาทั้งหมดล้วนมีความสำคัญนะคะถามอีกค่ะกรณีที่สวสมชายแสวงการออกมาโพสต์ Facebook ว่าก้าวไกล คุณจับปลาสองมือหรือไม่ประเด็นนี้คุณพิธาก็ย้ำนะคะว่ามันไม่เป็นดังนั้นลองฟังเสียงคุณพิธาก่อนค่ะ
สามประเด็นครับ อันที่หนึ่งก็คือยังไม่ได้เห็นโพสต์ของคุณสมชายนะก็อยู่บนเวทีตลอด อันที่สองก็คงเป็นหนึ่งในความคิดของคนหมู่มากจำนวนมากก็คือเป็นความคิดของคุณสมชายเอง อันที่สามก็คงไม่ได้เป็นเกมหรือไม่ได้เป็นการจับปลาสองมือแต่อย่างใด ก็สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริงว่าผมเห็นส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว แล้วก็ลาออกเปิดทางเพื่อที่จะให้สสสามารถที่จะ มีให้สภามีผู้นำฝ่ายค้านมันไม่ได้เป็นเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ กฎกติกาที่บิดเบี้ยวจากรัฐธรรมนูญ 60 เขากำหนดมาไว้อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เราก็ตัดสินใจตามกฎกติกาที่มันมีอยู่ณตอนนั้นตามมาตรา 106 ผมก็ต้องลาออกก็จบแค่นั้นนะครับในส่วนที่2เนี่ยก็อย่าเพิ่งอนุมานไปไกลก็ลองฟังเหตุผลนะครับความจำเป็นในเมื่อสภาวะเป็นแบบนี้ แล้วก็เลยต้องเลือกที่จะบริหารจัดการแบบนี้ อย่างน้อยก็ตรงไปตรงมากับ
ชี้แจงมา3ข้อนะคะตามที่สวสมชายโพสต์ก็คือ1คุณพิธาบอกว่ายังไม่ได้เห็นโพสต์2เป็นความคิดของคนหมู่มากหรือว่าความคิดของคุณสมชายเองและก็3ที่ย้ำคือไม่ได้เป็นเกมการเมืองหรือว่าจับปลาสองมือการลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลเพราะอยากเปิดทางให้สภามีผู้นำฝ่ายค้านนะคะส่วนที่คนมองว่าก้าวไกลจะเอาทั้งสองตำแหน่ง
ครับ อืม
ย้ำอีกครั้งได้ไหมว่าสรุปแล้วต้องการยังไงค่ะคุณพิธาก็บอกว่ายืนยันไม่ได้เป็นเล่ห์เหลี่ยมนะคะแต่เป็นกฎกติกาที่บิดเบี้ยวมาจากรัฐธรรมนูญของปี 60 มีอีกหนึ่งประเด็นเพิ่มเติมคุณผู้ชมคะนักข่าวถามคุณพิธาเพราะว่าการไปขึ้นเวทีเสวนาเมื่อวานนี้นะคะไปเจอคุณหมอชลน่านเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
ก็ถามว่ามีการพูดคุยอะไรส่วนตัวกันหรือเปล่าคุณพิธาบอกว่าข้างหน้ายังไงลับหลังก็อย่างนั้นพร้อมยินดีกับรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินที่ตั้งได้ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ตรวจสอบสนับสนุนในสิ่งที่ควรจะสนับสนุนตรวจสอบอย่างเข้มข้นในสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องเช่นเรื่องของงบประมาณที่เพิ่มขึ้นมาโดยไม่ได้ตรงกับการแถลงนโยบายในสภายืนยันมันไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวทุกอย่างเป็นเรื่องของการทำหน้าที่ความเป็นมืออาชีพในการทำงานนะคะ